สวัสดีค่ะสวัสดีวันเสาร์ที่ 20นะคะ พอดีไปใส่บาตรมาค่ะ ก็เลย ขี้เกียจเปลี่ยนชุดเดี๋ยว <laughs> เจ็บเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดนะคะ พอดีใส่บาตรมา ถ้าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอีกก็คงจะเสียเวลา มันจะสายเพราะว่าสายแล้วพอดีไปใส่บาตรเสร็จแล้วก็ เลยไปทานก๋วยจั๊บ ใส่บาตรแล้วคุณสุก็เลยไปทานก๋วยจั๊บ เลยเสียเวลาจะ10 โมงนะคะคุณสุก็เลยไหนจะมารีดคอเสื้อเจ็บคอเสื้อเมื่อกี้แล้วก็รีดคอเสื้อใช่ไหมคะก็เลย <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนชุดให้เข้ากับงานที่นั่น สุใส่บาตรสุจะมีสบายด้วยนะคะพอดีคุณสุเอาสบายเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะนะโอเค สุไปงาน ขาวดำงานยายปั้งเรียบร้อยนะคะ เมื่อวานนี้สุไม่ไปเอาวันก่อนสุไม่ไปวันแรกอะวันแรกก็ไม่ไป หมาเห่าทั้งคืน <laughs> หอนทั้งคืนเห่าทั้งคืนน้องหญิงว่านั่นลาทำไมหมาหอนอ๋อยังแต่ยายปั้งมา เขาคลองเราแล้วเราไม่ไปแล้วตอนนี้สุไปเมื่อคืนเนี่ยไปพี่มุกพี่แดงลุงนายพี่เคยพี่มุกพี่แดงสุ3 คน ก็ไปเป็นเจ้าภาพด้วยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเมื่อคืนเงียบกิ๊บ หมาไม่เห่าไม่หอนเลย ตัวนี้ที่สุดเจ็บคอนะคะ สุดเจ็บคอเข้าอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะ เจ็บคอ <coughs> พอดี ขอโทษนะคะ เจ็บคอเข้าอีกรอบเรียบร้อยนะคะนะ อก37 38แขน19นะคะแขน19โอ้นี่ที่คุณสุจะให้ดูชายว่าคุณสุทำชายใหม่ เนี่ยคุณสุใส่ดอกไม้เห็นไหม เป็นช่อๆเห็นไหมคะเป็นช่อๆสวยจ้ะ เพิ่งไอเดียออกตอนนั้นแหละเพราะว่าคุณสุว่ามันถึงจะ balance กับแขน เห็นไหมคะ balance กับแขนเนาะ ลืมให้ดูนะคะส่วนตัวนี้คุณสุก็เจ็บคอเรียบร้อยสวยจ้ะเมื่อคืนสุใส่ตัวนี้ค่ะ ใส่ตัวนี้ไปงาน <laughs> ลูกยายปั้งจำสุไม่ได้ เพราะว่าทำไมพี่สุสวยจังโอ้ขอบใจ <laughs> ขอบใจนะคะสุใส่ตัวนี้ไป ปรับผ้านุ่มเรียบร้อยสวยนะคะนะ2,300แล้วนะคะ สุดลดเหลือ2,300รีบซื้อเลย ไม่มีหรอกค่ะนะคะไม่มีสีดำ2,300ไม่มีใครทำ จ้างเขา3,000นู่นนะ แล้วเป็นไหมเส้น16ด้วยไม่มีใครทำอ่ะ สุอยากขายเฉยสุอยากขาย ส่วนตัวนี้ขายเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ สุดเจ็บคอสวยๆสวยมากเลยตัวนี้อกแค่33 34ใส่ไม่ได้ค่ะ ใส่ไม่ได้ปรับผ้านุ่มแล้วแล้วสุจะสอยซับนะคะสุจะสอยคนไหนจะเอาลายนี้นะคะถ้าอก33 34สุก็คิดเท่ากันนะคะ 2,000 ถ้าอก3 36 37เท่าสุก็คิด2,500นะคะถ้าเข้าไปก็2,800 3,000ก็ว่าไปนะคะตัวนี้เป็นไหมเส้นเล็กนะคะเส้น16เนาะลายนี้สวยลายนี้ทำยากมันขอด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 ส่วนตัวนี้นะคะนะ ตัวนี้อก38เห็นไหมคะ38 39ใส่สวยเห็นไหมสูเพิ่งทำคอเมื่อกี้นะคะ สูรัดคอเข้าไปเมื่อกี้แต่สูก็ว่าคอมันแน่นไปเล็กไปเดี๋ยวสูคลายออกมาหน่อยนะ สูลื้อแล้วคลายใหม่ คอนี้นะคะคือเราต้องทำหลายๆรอบทำดูหลายรอบไม่ได้ก็ลื้อๆทำๆนั่นแหละค่ะมันไม่เป็นไรหรอก ส่วนชายสุใส่เกสรเรียบร้อยนะคะนะคนไหนจะรับคะนะ ตัวนี้เป็นไหมเส้นใหญ่นะเส้น20นะคะเส้นนี้เมื่อวานสุขายเท่าไหร่ 2,200 นะคะ อก39 38 39ยาว23 24แขน18 18 19สวยนะคะไม้ผิดสุขาย 2,000 บาทวันนี้นะคะคนซื้อรีบซื้อเลยนะคะ วันนี้ถือตะกร้าไปทำบุญนะคะ ผ้าถุงสุขายแค่มัดหมี่นะ วันนี้ใครๆก็ชมว่ามัดหมี่คุณสุสวยเพราะว่าคุณสุ ให้ เขาใส่มัดหมี่คุณสุไปหลายหลายคนนะคะหลายคน หลายคนใส่มัดหมี่ไปโอ้สวยกันใหญ่เลยนะคะนะ ก็ภูมิใจ เขาบอกสวยเขาบอกมาอีกหรือยังว่ายังไม่มานะคะยังไม่มาน่าจะเป็น ขายพรุ่งนี้นะคะมัดหมี่สีดำขายพรุ่งนี้นะคะถอดเสร็จ ตอนนี้ยังไม่ได้มานะคะ นี่สุขายสีน้ำเงินลายเต่านี่สุขายแค่480นะคะสุเหลือผ้าถุงมัดหมี่อยู่แค่3ผืนนะคะใครจะรับ480มาใหม่พรุ่งนี้ก็500ค่ะนะคะ500 500นะคะมาตะกร้าที่เหลือค่ะนะคะ ตะกร้าที่เหลือ100เดียวค่ะนะคะเหลือ4ใบนะคะ นะน่ารักนะคะ เช้าก็ถือไปใส่บาตร นะคะ ใบละ100นะคะคนไหนจะรับก็ทักแอดมินมานะคะสุคือสุจะไม่ยกส่วนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้สุ เหลือแค่4ใบนะคะจาก6ใบเหลือ4ใบลิปตัวนี้คุ้มนะคะให้ของฝันคุ้มทั้งมีลายทั้งมีซิปทั้งมีตูดทั้งมี กุผ้าข้างในคือครบอ่ะครบองค์กรนะคะตัวนี้และใบนางพอดีนะคะเหลือแค่4ใบ250 บาทนะคะนะ ส่วนตัวนี้แบบพายคนไหนชอบแบบพาย ก็พายนะคะฉลุนะคะอันนี้ก็ครบทั้งตูดทั้งซิปทั้งพายนะคะคนไหนชอบพายก็250 บาทนะคะนะ250 บาทเพราะว่ากระเป๋าอ่ะเหลือ เขาแย่งกันซื้อแล้วแบบนี้ไม่มีขายแล้วนะคะนะส่วนตะกร้าที่ ถูกบอกว่าเป็นไข่ห่านนะคะ ไข่ห่านแน่นหนาถาวรนะนี่ค่ะรับรองนะคะ รับประกันเลยนะคะแพ็คมาไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวพับปากเข้าในลึกชนตูดและที่สำคัญใส่ตูดให้เพราะว่าสูใส่ตูดมันถึงแพงอ่ะสูต้องเพิ่ม30 บาทนะคะนะแต่ถ้าไม่ใส่ตูดสู ก็ขายที่140อันนี้สูใส่ตูดเลยต้องขาย170นะคะนะ170 บาทนะคะคนไหนจะรับก็ทักแอดมินมาที่สุดไลฟ์เมื่อวานนี้นะคะนะส่วนตะกร้าข้างบนก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะใบนี้สวยมากนะคะใบนี้น่าซื้อให้ของขวัญนะคะ ดูค่ะลูกปัดเขาเห็นไหมคะ ทั้งดอกไม้ทั้งผ้าคาดงานเนียบเลยค่ะนะคะพร้อมมุมนะคะพร้อมซิป350 บาทหรือว่าตัวเนี้ย น่าซื้อนะคะน่าซื้อนะ ตัวนี้สวยมากค่ะนะคะ วันนี้สุก็ถือนี่แหละค่ะ ถือไปงาน ทำมือนะคะ งานสอยมือทั้งใบเลยนะคะนะ ทำมือทั้งใบตูดแข็งนะคะตูดแข็งนะคะ ดูค่ะดูงานเปี้ยเลยนะคะซิปก็อย่างดีผ้าก็อย่างดี500 บาทนะคะขึ้นห้างเป็นพันนะคะตัวนี้ใคร คนไหนถือก็ดูหรูดูแพงใส่ชุดใหม่นะใส่แพรวากาฬสินธุ์โอ้โหนะ ถือว่าหรูมากนะคะผ้านางสวยนะคะผ้าลายไทยสวยๆเป็นงานละเอียดยิบเลยสอยมือทั้งใบเลยนะคะ500 บาทนะคะ นี่ค่ะ คุ้มมากดูทั้งตูดทั้งอะไรสุขาย280 บาทนะสุขอ250 บาทเท่ากันหมดทุกใบเลยนะคะ280 250 บาทค่ะนะคะ เท่าทุนเลยนะเนี่ย250 บาทนะคะ250 บาทพับปาก ดูงานดีไซน์ นะคะ น้องเอเขาจะมีภาพอยู่ค่ะ นี่ก็250 บาท แล้วลูกปัดการดีไซน์ก็สวยดูสายก็ดีไซน์ตูดใส่มุมทุกอันงานสานเนียบเลยนะคะงานสานเนียบก็ตัวนี้ค่ะนะคะ สุขาย250 บาทขอ230 บาท พับปากเข้าในนะ นะคะเพราะว่านางไม่มีมุม230 บาทค่ะ แล้วก็230 220 บาทใบนึง เก๋ๆนะคะ สุจะไม่ขายเยอะวันนี้เพราะว่าอะไร เพราะสุลดราคาแล้วสุก็จะไม่พูดเยอะ ตะกร้าใบนี้น่าซื้อนะคะเนี่ยมีแค่2ใบแน่นหนาถาวร170 บาทพร้อมมุม ไข่ห่านดูสินะคะ มีลูกปัด พันเจียว เปียสวยมากนะคะ แน่นหนาถาวรแข็งแรงมากนะคะใบนี้ มีตูด ครีมกับน้ำตาลนะคะ170 บาทนะคะ โอเคใครจะรับไหนก็ทักมาแล้วกันเหนื่อยแล้วนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าผ้าถุงไม่มีวันนี้ผ้าถุงเหลือ3ผืน480 บาทนะคะมัดหมี่ทอมือนะคะถ้าเอาในหุ่นผืนนี้สุจะตัดมาใส่นะคะเดี๋ยวรอชมนะคะสุกำลังจะตัดมา วันอาทิตย์หน้าแล้วก็ ตัวนี้ก็สวยแล้วก็ตัวนั้นก็สวยเพราะว่าคุณอาจริยาให้สุก็เลยเปลี่ยนนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระเป๋าอยากได้2อย่างไง <laughs> อาจริยาให้ผืนเดียวสุก็เลยแตกมาเป็น2ผืนเอาตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นเอากระเป๋าด้วยนะคะนะสุก็ได้ถือเนาะโอเคดังนั้นเราก็ รอดูผลงานคุณสุนะคะส่วนผลงานคุณสุก็ อ๋อคุณไอ้ทรัพย์อุดมบอกว่าทำคอ ที่ส่งภาพมาใช่ไหมคะสุก็เห็นค่ะเพจของคุณอะไรนี่แหละอันนั้นเป็นลูกไม้นะคะถ้าลูกไม้เราสามารถ ใส่คอให้ห่างได้หมายว่า เราทำคอ เราใส่ดอกให้ มันคอฟางๆไว้ถึงจะร้อยรัดเข้ามาได้นะคะแต่ถ้าเป็นเสื้อลายนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า แต่ก็จะลองดูนะคะเพราะว่าเสื้อลายนี้คอเขาก็ลอง ก็เดี๋ยวก็จะลองดูว่ามันจะได้ไหมนะคะ จะคือถ้าต่อดอกมันได้แต่ถ้าได้เส้นเดียวถักเป็นตัวเนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองดูว่าจะได้ไหมนะคะนะ อันนี้ของคุณณัฐพรนะคะของคุณณัฐพรนะคะ สุเชื่อมรักแร้เรียบร้อยนะคะ นะกำลังถักลงไปแล้วก็วันนี้สุจะถักลงไปแล้วสุก็จะทำแขนนะคะดูซิว่าจะได้แค่ไหนนะคะนะทำแขนนะคะขอเวลาสัก4 วัน 5 วันเพราะว่าเดี๋ยววันอังคารสุก็ไปหาหมอแล้วนะคะไปหาหมอแล้วนะคะก็ไม่ได้ถัก คือได้ถักแต่ไม่ได้ไหลนะ <laughs> ถักแต่ไม่ได้ไหลเพราะว่าสุจะเอาไปถักที่ โรงพยาบาลด้วยศรีนครินทร์ช่วงที่รอหมอนะคะส่วนของคุณทรัพย์อุดมสุก็จะลองดูนะคะนะลองถักดู ลองร้อยรัดดูนะคะว่าจะได้ไหมจะพยายามนะคะแต่จะไม่เปี้ยเหมือนเขาเพราะว่าต่อดอกกับได้เส้นเดียวมันก็จะคนละแบบอยู่แล้วนะคะการจะมาทำเหมือนกันยากยากมาก <laughs> ยากมากนะคะต่อดอกก็ต่อดอกนะคะได้เส้นเดียวก็ได้เส้นเดียวนะคะมันก็จะทำร้อยรัดยากและที่สำคัญคือต่อดอกเขาใช้ไหมเส้นเล็กก็คือใช้ไหมเส้น เส้น16 18เส้นเล็กๆของสุมันเป็นไหมเส้น20ผอมนะคะห่างกันก็เป็นเส้นใหญ่พอเส้นใหญ่ก็จะมาร้อยรัดตีหลายๆรอบยากหน่อยนะคะ <laughs> ยากหน่อยนะคะส่วนตัวนี้นะคะนางสุจาก2,200คุณลดเหลือ 2,000 เรียบซื้อเลยนะคะสีครีมสวยค่ะนะคะสุใส่ชายใส่คอเดี๋ยวคอสุจะลื่นนิดนึงเพราะว่านางเล็กไปนางกลมไป แต่ก็ดูเหมือนจะพอดีนะ เดี๋ยวดูก่อน สุทำแน่นหนาถาวรแล้วนะคะส่วนตอนนี้เดี๋ยวแพ็คส่งวันนี้นะคะขอบคุณที่อุดหนุนสุวันนี้ก็เอาบุญมาฝากนะไปใส่บาตรให้ ไปใส่บาตรมาแล้วก็ ทำบุญให้ยายตั้งเขาด้วยนะคะนะยังไงเขาก็เหมือนเป็นคนที่คุ้นเคยอยู่ด้วยกันมานานนะคะอยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่รุ่นแม่ นะคะเขาก็เหมือนเป็นพี่เลี้ยงนะคะแล้วเอาของมาขายนะคะแต่เขาก็ไปด้วยบุญค่ะคือก็ไม่ได้ทรมานก็หลับไปเลยล้มทีเดียวหลับไปเลยนะคะก็ไปเลยแค่วันสองวันอะไรเงี้ยหนึ่งคืนกับ2 วันจะก็ไปเลยจะก็สลบก็ไปเลย ก็ไม่ได้ร้องอะไรทุกข์นะแต่ถ้าอยู่เป็นทุกข์ค่ะเพราะว่าหนึ่งก็บุตรไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะนะบุตรก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เราก็เข้าใจ มนุษย์ทุกคนนะคะเข้าใจมนุษย์ทุกคนว่าทุกคนดิ้นรนที่มนุษย์นี่นะคะดิ้นรนหนีทุกข์นะคะดิ้นรนหนีทุกข์นะคะ วิ่งหนีทุกข์ นะคะแล้วก็วิ่งตามสุขนะคะมนุษย์นะคะวิ่งตามสุขเนี่ย เหนื่อย คือวิ่งตามสุขก็เหนื่อย วิ่งหนีทุกข์ก็เหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยคนละแบบนะคะนะ มันเหนื่อยคนละแบบ นะคะคืออยู่แบบทุกข์ๆนั่นแหละนะคะนะ วิ่งตามทุกข์ไปวิ่งตามสุขพอไม่ได้ ความสุขดังใจก็ทุกข์นะคะ พอวิ่งหนีทุกข์มันหนีไม่ได้มันก็ทุกข์ช่วงที่วิ่งมันก็เหนื่อยคำว่าวิ่งมันเหนื่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็เหนื่อยอยู่แล้วนี่แหละคือมนุษย์นะคะคือมนุษย์เนาะวันนี้คุณสุก็จะฝากไว้นิดหน่อยเพราะว่าคุณสุก็ วันนี้น่าจะร้อนแสงแดดมาแล้ว นะคะนะคุณสุก็จะไปถ้าคุณสุไปอเมซอนสายๆเมื่อวานนี้ไปเที่ยงฝ่าถักเสื้อไม่ค่อยได้นะคะพอบ่ายๆบ่ายสามเพลียละกลับมา บ่ายสามผมก็กลับมานอนแล้วเพื่อจะรอแล้ว6 โมงก็ไปงานขาวดำไปงานยายตั้งใช่ไหมคะก็ประมาณนี้นะคะนะประมาณนี้ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณ คุณย่าเป้าและคุณ บังอ่อนที่ร่วมใส่ซองร่วมเป็นเจ้าภาพของคุณสุนะคะนะให้ ไม่ว่าบุญเราจะทำวันนี้พระอาจารย์ เจ้าอาวาสด็อกเตอร์ยืน เจ้าอาวาสวัดใต้โพคำนะคะท่านก็เทศ <laughs> ท่านบอกพอดีท่านก็ เดินมาทางสุมาลากับน้องละมุนกับไก่อะไรนั่งอยู่นะคะนะน้องละมุนเขาลงประธานชุมชนเพราะว่าหมดวาระเขา4 ปีใช่ไหมหมดเวลาเสร็จเขาก็เลยลงจะเรียกพรุ่งนี้แหละค่ะวันนี้ก็มีคนมา <laughs> แข่งกันอยู่สี่เจ้านะสี่เจ้าเนาะก็ เขาก็ กราบขอพรพระอาจารย์ว่าพรุ่งนี้จะเลือกตั้งแล้วขอให้ได้หน่อยอะไรเงี้ยพระอาจารย์เลยว่า ถ้าท่านยืนท่านบอกว่า ให้พิงบุคคลที่มีบุญให้พิงบุคคลนี้ก็หมายว่าชี้มาที่สุมาลาสุมาลาเลยว่าสาธุสาธุ ท่านเลยว่าให้พิงคนมีบุญให้พิงเขาไว้ให้พิงสุมาลาไว้ พวกสาธุก็เลยตอนนี้พอท่านยืนไปเลยพูดกับน้องละมุนว่าแหม ไอคนที่ให้พิงนี่ก็โอนเอ็นจะแย่ละ คนให้พิงก็โอนเอ็นจะแย่แล้ว นะคะก็ไม่เป็นไรก็ท่านก็ถือว่า ท่าน พูดให้เรา มีพลังนะคะท่านหยอดน้ำถูกที่ <laughs> นะคะก็เราก็เป็นปิติท่านบอกว่าให้พิงบุคคลที่มีบุญนะคะก็สาธุสุโกว่าสาธุสาธุเจ้าค่ะ <laughs> นะคะตอนนี้ ถ้าวันนี้ท่านเทศนะคะคุณสุขออ้างอิง ดร.ยืนหรือว่าเจ้าอาวาสวัดใต้โพคำท่านเทศวันนี้ท่านบอกว่านะคะคงจะมาจากที่พูดกับน้องละมุนนั่นแหละนะคะท่านบอกว่าการที่เรา ยากไร้ทรัพย์ขาดแคลน ทรัพย์ แล้วก็ยากไร้ ป่วยใจป่วยกายหมายความว่า ทุกกายทุกใจแล้วก็ยาก และทุกเรื่องทรัพย์ ทุกสามอย่างเนี่ยท่านบอกว่าให้บุญนำพานะคะ สิ่งอื่นไม่มีต้องให้บุญนำพานะคะทุกกายทุกใจนะคะ เหนื่อยล้ากับใจ เหนื่อยล้ากับกาย แล้วก็เหนื่อยล้ากับการหาปัจจัย นะคะอาจารย์บอกว่าให้บุญนำพานะคะคุณสุก็ พูดคำนี้บ่อยนะคะกับ FC ว่า อะไรก็ช่างนะถ้าเราดวงตกมากๆนะคะ ทุกทั้งกายทุกทั้งใจนะคะทุกทั้งการหาทรัพย์นะคะ ให้บุญนำพานะคะบุญเท่านั้นที่จะดึงกราฟชีวิตเราไปได้นะคะโอเคงั้นคุณก็ธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ